สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิกมาฟังบรีฟสั้นๆ และเวลาไปเทรด วันนี้มีอะไรน่าติดตาม และมีคู่ไหนน่าเทรดไปดูกันเลยครับ สำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ เอส แอนด์ พี ดาวโจนส์ NASDAQ ร่วงทั้ง สาม ดัชนีเลย ถามว่ามาจากอะไรก็แน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรที่จะเป็นข่าวรุนแรงไปเท่ากับเรื่องของเฟดเมื่อวานนี้นะครับที่ออกมาประกาศอัตราดอกเบี้ย รวมไปถึงออกมาแถลงการนะครับให้มุมมองนะครับเกี่ยวกับเฟดนะครับว่าเขามีมุมมองยังไงนะครับก็สำหรับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อคืนนี้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยนะอันดับแรก แต่สิ่งที่นะครับมันเป็นจุดที่ทำให้ตลาดหุ้นร่วงนะครับรวมไปถึงทองคำก็ร่วง นะครับร่วงหมดนะครับมีแค่ดอลลาร์กับพันธบัตรสิบปีรัฐบาลที่พุ่งขึ้นเนี่ยสาเหตุเป็นเพราะว่าเฟดเนี่ยเขาออกมาขยับไทม์ไลน์ครับว่าโอกาสในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันอาจจะเร็วขึ้นอ่านั่นแปลว่าถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นตลาดขานรับกับสิ่งนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยดอลลาร์จะมีโอกาสแข็งค่านะครับผมจะทำให้ทองคำร่วงแล้วก็คู่ตรงข้ามทองคำร่วงหมดเลย นะรวมไปถึงตลาดหุ้นก็ร่วงด้วยแต่ตลาดหุ้นร่วงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพราะอัตราดอกเบี้ยแต่มันเป็นเพราะว่าในเนื้อความเนี่ยเฟดเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องนึงครับคือเขาเริ่มพูดเกี่ยวกับเรื่องการทำ tapering นะครับโดยที่เขาอ่ะเริ่มบอกแล้วว่าเฟดเนี่ยเริ่มคิดและก็เริ่มคุยกันเกี่ยวกับการที่จะทำ tapering คือลดวงเงิน คิว อี เนี่ย กันแล้วนะครับโดยที่ไทม์ไลน์นะครับที่นักวิเคราะห์หรือว่าที่เฟดเขา ได้ให้ไกด์เอาไว้เนี่ยเขาก็มองว่านะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ปีหน้าเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีหน้าเนี่ยจะมีโอกาสลดวงเงิน คิว อี นะครับลดวงเงินการเข้าซื้อพันธบัตรลดการอัดฉีดนะครับเริ่มแต่ต้นปีหน้าเลยและรวมไปถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นปีถัดไปนะครับมีโอกาสขึ้น หนึ่งถึงสอง ครั้งเลยนะโหนี่เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าตลาดนะครับขานรับอย่างมากกับเหตุการณ์นี้นะครับทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยดอลลาร์พุ่งขึ้นนะครับคู่ อี ยู เนี่ยร่วงนะครับคู่ จี ยู ร่วงนะครับทองคำร่วงนะดอลลาร์พุ่งนะเมื่อวานนี้เห็นไหมพุ่งปื๊ดขึ้นไปเลยนะครับ ขานรับรวมไปถึงอัตราพันธบัตรนะครับผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีรัฐบาลก็พุ่งขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ เนี่ยครับแท่งนี้นะ พุ่งขึ้นเลยเห็นไหมครับ ขึ้นมาหลายจุดเลยนะเนี่ยครับจุดนี้นะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะสำหรับเมื่อคืนนี้และส่งผลมาจนถึงวันนี้แน่นอนนะครับแต่แต่นะครับขอแวบมานี้เรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับเราจะมาเห็นกันว่านี่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมีข่าวที่อ่ะเข้ามาอีกเช้าวันนี้นะครับก็คือเรื่องของนิวซีแลนด์และออสเตรเลียโอ้โหร้อนแรงไม่แพ้กับเฟดเลยนะครับ ก็ไปดูกันคือนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเช้านี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวนิวซีแลนด์ดอลลาร์ก่อนเลยตีห้าสี่สิบห้าประกาศ จี ดี พี ไตรมาสแรกนะครับที่ผ่าน แต่ที่ผ่านมานะครับไตรมาสแรกของปีนี้ ปรากฏว่า จี ดี พี ออกมา หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ มากกว่าคาดการณ์แบบ เขาเรียกว่าเกิน สอง เท่า คาดการณ์ไว้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมา หนึ่งจุดหก ครั้งก่อนติดลบนะครับ ครั้งนี้ขึ้นมา หนึ่งจุดหก มันถือว่าออกมาดีแทบจะเรียกได้ว่าก่อนก่อนเกิดโควิดนะครับ กลับมาดีขนาดนั้นเลยนะครับ นั่นแปลว่าอะไร มันแปลว่ามันโอเวอร์ มันดีกว่าคาดการณ์มากๆไปขนาดนี้เนี่ย มันจึงทำให้นิวซีแลนด์นะครับ แข็งค่าขึ้นมาทันทีในเช้านี้นะครับ แล้วมาอยู่หัวตารางและเชื่อว่าน่าจะทั้งวันวันนี้นะครับ แต่มันยังไม่พอแค่นั้นนะ คือตัวเลขออกมาดีก็จริงแต่มันยังไม่พอแค่นั้นครับ มันมีเรื่องของอันนี้อีกนะครับ เขาบอกว่า อาจจะนี่คือ จี ดี พี นะครับ ออกมาดี แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออย่างนี้ เอ เอ็น แซด นะครับ เขามา forecast นะว่า ธนาคารกลางเนี่ยของนิวซีแลนด์นะครับ อาจจะนะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ กุมภาปีหน้าเลย โอ้โห สุดนะครับ สุดมาก อันนี้ก็เรียกได้ว่ามาเร็วมาเหนือกว่าทุกแบงค์นะครับ ในโลกเลยนะครับ จะรีบขึ้นขนาดนี้ โอ้โห มันเลยทำให้นะครับ ค่าเงินของนิวซีแลนด์แข็งขึ้นมาทันที ดังนั้นถ้าใครเทรดคู่นิวซีแลนด์วันนี้เนี่ยแนะนำนะครับว่าอย่าสวนนะครับ มันอาจจะแข็งทั้งวันนะ หรือถ้าที่จะตามนะก็คือตามฝั่งนะครับนิวซีแลนด์ไปนะ มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ตอนประมาณ แปดโมงครึ่งอ่ะไม่ใช่ประมาณสิตอน แปดโมงครึ่ง อัตราการจ้างงานนะครับของออสเตรเลีย ก็ออกมาดีกว่าคาดการณ์นะครับ ออกมาถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง นะครับ คาดการณ์ไว้แค่ สามหมื่น ตำแหน่งออกมาแสนกว่า โอ้โห ครั้งก่อนติดลบด้วยนะครับ ครั้งนี้ออกมาแบบโอเวอร์ดีแบบดีดีนะครับ อัตราการจ้างงานก็ลดนะครับ คาดการณ์อยู่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาแค่ ห้าจุดหนึ่ง โอ้โห ลดต่ำลงไปกว่าที่คาดการณ์ไว้เยอะนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ เอ ยู ดี นะครับแข็งค่าตามมาติดๆ วันนี้นะครับ นิวซีแลนด์และ เอ ยู ดี นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นพระเอกเลยนะครับ แข็งค่านะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ใครที่เทรดสองคู่นี้วันนี้อย่าสวนนะครับ ตามน้ำได้ให้ตามไปนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของข่าวข่าววันนี้นะที่ต้องน่าจับตาและดูเอาไว้นะ ทีนี้ออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ยมันก็มีอีกนิดหนึ่งครับ คือมันเป็นเรื่องของการที่เขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นมันเป็นการจ้างงานที่ออกมาดีนะครับ เรียกได้ว่าดีก่อน เกิดโควิดด้วยซ้ำนะครับ เป็นระดับที่สูงมากๆแล้ว แทบจะสูงสุดเลยด้วยซ้ำนะครับ ตั้งแต่ที่มันเกิดโควิดมาแล้วนะครับ กลับมาดีขนาดนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ที่ออสเตรเลียเขาจะเริ่มมองเรื่องอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับ เหมือนนิวซีแลนด์ ดังนั้นแล้วสองประเทศนี้นะครับ เขาก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่แล้วทั้งในแง่เศรษฐกิจนะครับ ในนโยบาย การเงินต่างๆนะ เพราะฉะนั้น สองตัวนี้นะครับ วันนี้สองสกุลอ่ะโอเคนะครับ ข่าวหลักๆนะครับ มีอยู่ สองสาม ประเด็นประมาณนี้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เฟด นะครับผม ตามนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ในส่วนของ สัญญาณของเราในวันนี้กันสัญญาณวันนี้นะครับ จี เอ อ่ะโทษนะครับผม อ่ะ เปลี่ยนกันอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ แหมรีบไปหน่อยนะ สองคู่วันนี้นะครับเราให้เป็น สองคู่นี้ครับ นี่ อ่ะนะครับ นี่ครับ ยู แคท และ ยู เจ รอ buy แน่นอนไม่ต้องถามเพราะอะไรดอลลาร์แข็งนะครับเราก็เล่นตามน้ำเลยนะครับไปดูกัน ยู แคท สำหรับ ยู แคท นะ ยู แคท เนี่ย ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นทรงแบบ ถ้วยนะเป็นก้นเป็นตัว U ขึ้นมาตลอดนะครับจนเมื่อวานนี้นะครับก็มีข่าวพาให้เขาดันขึ้นมาเหนือเส้น moving average ห้าสิบ ใน time frame day ทะลุขึ้นมาได้เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นแท่งอย่างแข็งแกร่งชัดเจนมีแรงไปต่อนะครับพอมาดูใน time frame เอช สี่ เนี่ยทะลุเส้น moving average สองร้อย ด้วยนะครับเป็นแท่งชัดเจนอยู่แล้วนะครับจริงๆทะลุ moving average สองร้อย เนี่ยทะลุมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะและก็ยังยืนอยู่ได้แล้วไปต่อนะครับ พอมาดู เอช หนึ่ง แน่นอนนะครับทำยก high ยก low แบบนี้ทรงแบบนี้ชัดเจนนะครับว่าสวยนะครับน่าขึ้นต่อดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะรอเข้าที่แนวนะครับแต่ต้องรอย่อก่อนนะเพราะว่า ยู เอส ดี น่าจะย่อลงมาก่อนหลังจากขึ้นไปเยอะมากๆขนาดนั้นนะครับย่อก่อนแล้วค่อยนะครับเด้งกลับไปอีกทีอาจจะวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับการย่ออาจจะใช้เวลาเป็นวันได้นะครับอาจจะไปขึ้นทีพรุ่งนี้นะแต่เราก็ให้จุดที่น่าสนใจไว้ก็คือ หนึ่งจุดสองสองห้าหนึ่งหก จนถึง หนึ่งจุดสองสองศูนย์ห้าสอง โซนนี้นะครับถ้าลงมามีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวขาขึ้นค่อยเริ่มเข้าออเดอร์ เป้านะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสามศูนย์หนึ่งสี่ และ หนึ่งจุดสองสามห้าศูนย์เก้า ตามลำดับนะครับสองเป้านี้โดยที่นะครับ stop loss ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งเจ็ดสามสอง นะครับถ้าหลุดปิดลงมาต่ำกว่าตรงนี้นะครับเป็นแท่งรุนแรงชัดเจนเนี่ยก็ให้พิจารณาตัดขาดทุนไปก่อนนะครับเพราะเราไม่รู้ว่านะครับเขาจะย่อเยอะกว่านี้หรือเขาจะไซด์เวย์ยังไม่ขึ้นกันแน่นะครับทางที่ดีควรออกแล้วไปหาผู้อื่นเล่นดีกว่า นะครับอย่าลืมมี money management ด้วยนะ แน่นอนนะครับตามมากันติดๆทรงจะแทบเรียกว่าคล้ายกันมากเลยนะครับกับ U กับ ยู แคท เมื่อกี้ก็คือในส่วนของคู่ ยู เจ ยู เจ เนี่ยถ้าเราดู time frame day นะครับก็ต้องบอกว่าเขาขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าเบรกนะเบรกเขาเรียกว่าเป็น high เดิมของสองสัปดาห์ก่อน เนี่ยครับ break high เดิมของช่วงสองสัปดาห์ก่อนตรงนี้ขึ้นมาได้ในเมื่อวานนี้นะครับเพราะข่าวก็พาขึ้นมา ยู เอส ดี แข็งค่าเบรกขึ้นมาได้มีโมเมนตัมสวยงามน่าไปต่อเป็นแท่ง bullish นะครับเต็มแท่งชัดเจนแม้ว่าจะเริ่มมาติดที่แนวต้านนะครับของเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วก็ตามนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มองว่ายังมีโอกาสนะครับที่เขาอยากขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นนะครับทรงที่น่าเข้า follow buy นะเมื่อดูเส้น สองร้อย หรือเส้น ห้าสิบ ก็นะครับอยู่เหนือทั้งคู่นะใน time frame เอช สี่ เอช หนึ่ง อ่ะเพราะงั้นจุดเข้าเนี่ยเราจะรอย่อลงมาเช่นเดียวกันนะครับคือรอที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดห้าสี่เจ็ด จนถึงโซนประมาณ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดสองหกหนึ่ง โซนนี้นะครับลงมาอาจจะโคลนกว้างหน่อยนะครับเพราะเราเพราะมันขึ้นไปเยอะเนาะเราไม่รู้ว่าเขาจะย่อมากย่อน้อยนะครับก็ถ้ามีสัญญาณกับตัวแถวนี้บายขึ้นไปได้ นะครับสำหรับเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดเก้าห้าเก้า จนถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสองแปดสอง นะครับสองเป้า ตามนี้นะส่วนถ้าเป็น stop loss เนี่ยถ้าหลุด หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งห้าสอง อันเนี้ยคัดออกมาก่อนนะครับ คิดว่าไม่ควรปิดลงมาแรงต่ำกว่านี้นะคือถ้ามันลงมาจนถึงโลขนาดนี้เนี่ยมันก็จะเยอะเกินไปหน่อยนะครับ อ่ะโอเคสองคู่นี้นะครับสำหรับสัญญาณของเราในวันนี้ก็ฝากว่าขอทุกคนนะครับโชคดีในการเทรดวันนี้ละกันแล้วฝากติดตาม ZFX Thailand ทั้งสองช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะแล้วใครนะครับผมอยากได้สัญญาณดีๆก็อย่าลืมเข้ามาฟังการวิเคราะห์ของเราทุกวันวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ